ก็นี่น่าจะเป็นคลิปที่ สองร้อย แล้วใช่ไหมคะ ก็แทบจะคิดไม่ออกแล้วนะว่าต้องทำวิดีโออะไรต้องแต่งหน้าอะไรอีก ไม่รู้จะมีอะไรให้แต่งแล้วนะ ลุคนี่ทำมาทุกลุคแล้วนะ ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วใช่ไหมเราก็ต้องพูดถึงแฟชั่นโชว์ แฟชั่นโชว์อะไรไม่ได้นอกจากแฟชั่นโชว์ของ Victoria Secret นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่แบบว่าทุกคนรอคอยนะคะ ก็เลยไปช้อปปิ้งกางเกงใน Victoria Secret มาให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะ คือก็ปล่อยให้น้องๆยูทูบเบอร์คนอื่นๆที่หน้าเป็นสายฝรั่งแต่งหน้ากันไป น้องมอสเตอร์ น้องซาวติสอะไรเงี้ยหน้าฝรั่งปล่อยนางไปนะคะ เรามันหมวยๆแล้วก็มาเม้ามอยกันละกันนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเจนไม่ได้แค่จะมาเหิงกางเกงในให้ดูเท่านั้น เจนจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่า Victoria Secret เนี่ยมีกางเกงในทั้งหมดกี่แบบนะคะ ทั้งหมดนี้ของใหม่นะ มี tagging เพิ่งซื้อมาเลย เริ่มต้นตัวแรกให้เจนซื้อกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็น basic basic นะคะ อันนี้ก็คือกางเกงในที่เรียกว่ารูปแบบ boy short นั่นเองก็คือกางเกงในแบบผู้ชายนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ชายเขามีของเขาอะข้างหน้าของเขาอะเป็นของของเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นกางเกงในชนิดแบบนี้เนี่ยมันจะอุ้มของของเขาได้ดี ทั้งข้างหน้าและข้างหลังตูดผู้หญิงก็เหมือนกัน มันก็เลยจะเป็นกางเกงในที่อุ้มข้างหลังได้ดี แต่ว่าสิ่งที่เจนไม่ชอบนะก็คือว่าเราเนี่ยไม่ได้มีข้างหน้าเหมือนผู้ชายนึกออกปะแล้วไม่ได้มีสิ่งสิ่งนั้นที่มันต้องมาอุ้มทำให้เจนรำคาญช่วงขาของเขานะคะ เพราะว่าตรงน่องเนี่ยตรงน่องเนี่ยมันก็จะเป็นตรงๆนึกออกปะซึ่งมันจะไม่มีมันจะไม่มีเว้าเหมือนกางเกงในทั่วไปที่เป็นสามเหลี่ยมอะซึ่งพวกที่เป็นสามเหลี่ยมพวกนั้นจะทำให้เราขยับขาได้สะดวกสบาย เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยแบบมีอะไรมาขัดขาทำให้เราอ้าขาไม่ค่อยกว้างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยชอบกางเกงในแบบนี้ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้นี่ผ้านิ่มมากนะ อันนี้ก็คือรุ่นผ้า cotton ผ้า cotton ของ Victoria นี่มันนิ่มมากนะเจนบอกเลย คือ Victoria Secret จะมีผ้าหลายแบบด้วย ไม่ว่าจะเป็นผ้า cotton ผ้าซาติน ผ้า silk นะคะ คือจะมีผ้าหลายแบบมากเลยใส่นอน เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยผ้านิ่มมาก นิ่มที่สุดแล้วอ่ะ ไม่เคยเจอกางเกงในที่ไหนนิ่มกว่านี้แล้วนะ พูดเลย อ่ะเราจะค่อยๆ extreme หรือเราจะ extreme ไปเลย หรือเราจะค่อยๆ extreme อ่ะรุ่นต่อไปนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เจนชอบมากนะ มันจะดูเป็นกางเกงในคุณป้านิดนึงนะ แต่ว่ามันใส่สบายมากเลย รุ่นนี้นะคะก็คือรุ่น Classic Brief นั่นเองใส่สบาย คือจะรู้สึกว่ามันอุ้มมันอุ้มก้นได้ดีคือกางเกงในมันเหมือนกางเกงในคุณยาย เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกดีนะคะ แต่ที่ Amazing กับตัวนี้เนี่ย คือมันเป็นผ้าแบบซาตินอะผ้าลื่นๆบางๆนะคะ ซึ่งแบบไม่มีขอบด้วย คือดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คือกางเกงในตัวนี้บางมากนะคะ คือเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการใส่กางเกงในที่แบบว่าไม่เห็นขอบ แล้วเวลาใส่กางเกงบางๆเนี่ย ตัวนี้จะไม่เห็นขอบเลยนะ แต่ว่าสีอันนี้ไม่แน่ใจสีมันจะทะลุกางเกงไปอีกนะ สีมันสว่างมากใน Victoria's Secret จะพูดเลยนะว่ากางเกงในส่วนใหญ่ที่แบบว่าไม่มีขอบเนี่ย ผ้าเขาเนี่ยจะเหมือนเขาทำมาไม่ค่อยดีอ่ะ มันเลยทำให้ตูดเราอ่ะหลุดออกข้างเนกอะปะไม่ก็เข้าวินอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีขอบที่รัดก้นเราไง แต่ Victoria's Secret นะคะ ถ้าเรามองใกล้ๆนะ เราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นผ้าซาตินใช่ปะแต่ขอบของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าที่ที่แบบ ฝืดๆนิดนึง ซึ่งมันจะช่วยทำให้ก้นของเรานะคะ ไม่ออกขอบตรงนี้เลย มันจะล็อกก้นให้เราอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไม่ค่อยเข้าวิน โอกาสเข้าวินนี่น้อยมากๆนะคะสำหรับกางเกงในรุ่นนี้ ก็เลยเป็นรุ่น favorite ของเจน คือเจนเนี่ยมีทุกสีเลยนะ สีดำ สีขาว สีเนื้อ สีน้ำเงินอะไรเงี้ยสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าไม่เคยมีกางเกงในสีแดงอะเฮ้ยนะ ต้องลองใส่ดูนะ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยสีมันแบบฉูดฉาดไม่กล้า แต่จริงๆแล้วใส่แล้วแบบคุณจะมีพลังอะ something มันจะแบบ powerful มากอะเอาแบบ extreme สุดๆก่อนเลยละกันนะ ก็คือตัวนี้เลย อันนี้นี่สาวๆอาจจะแบบไม่กล้าใส่กันนะ นี่คือเรียกว่ากางเกงใน g string ค่ะ กางเกงใน g string ก็คือแบบนี้เลย เป็นแค่เส้นบางๆที่ปิดของของเรา มันปิดแค่นี้เองค่ะ แรกๆเจนก็ไม่ชอบใส่กางเกงใน g string นะ แบบว่าใส่แล้วมันแบบ มันเจ็บอะมันแบบมันไปรัดรูตูดเราอะนึกออกปะแต่ว่าพอใส่ไปใส่มานะคะ รู้สึกชินนะ รู้สึกว่ารู้สึกชินอะเอาง่ายๆอะไรมารัดตูดจนมันชินอะนะ แต่ว่าจะบอกว่ากางเกงในแบบนี้นี่มันเหมาะกับการที่เราใส่เสื้อผ้าหรือใส่กางเกงที่มัน มันรัด มันรัดก้น แล้วบางทีมันจะเห็นขอบกางเกงในใช่ไหมถ้าใส่กางเกงแบบนี้มันจะไม่เห็นขอบเลยนะ มันดีมากเลยอะ่ะ ควรจะมีหนึ่งตัวถ้าเกิดคนไหนไปงานอะไรเงี้ยแล้วก็ระวังตัวนิดนึงเวลาก้มเวลาเงยอะไรเงี้ยก็ระวังตัวนิดนึง แต่ก็ลองดูนะเจนก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นมันเป็น experience ใหม่อะมันเป็นแบบประสบการณ์ใหม่จริงๆกับการลองใส่กางเกงใน g string รุ่นต่อไปนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลย รุ่นนี้เนี่ย วี เอส เอ็กซ์ Sport นั่นเองคือเป็นรุ่นกีฬาของ Victoria Secret นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทรงที่เรียกว่าทรงฮิปสเตอร์นะคะ ทรงฮิปสเตอร์เป็นทรงยังไง ทรงฮิปสเตอร์เนี่ยคล้ายๆกับทรง boy short ก็คือคล้ายๆกับกางเกงในผู้ชายที่ว่าข้างตรงข้างหลังเนี่ยจะเป็นตรงๆนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า เพราะว่าข้างหน้าเราเนี่ยข้างหลังจะเหมือนของผู้ชาย แต่ว่าข้างหน้าเนี้ยจะมีร่องแบบว่าเป็นร่องขาให้เราสอดน่องของเราเข้าไปได้ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่อึดอัดเท่ากับ boy short เพราะว่า boy short เนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะตึงมากเลยช่วงน่องของเรา เพราะว่าเหมือนมันรัดน่องเราอะนึกออกปะจะขยับขึ้นลงลำบาก รุ่นนี้นี่บางมาก คือถ้าเกิดออกกำลังกายใช้รุ่นนี้ดีมากเลยอะแบบมันแห้งเร็วมันอะไรเร็วมันแบบมันเบาสบายนะคะ รุ่นต่อไปนะคะก็คือรุ่นนี้แล้วกัน <laughs> รุ่นนี้จะแอบคิดนะว่าซื้อมาทำไมกันแบบว่าด้วยความแบบ เอ๊ะ ใส่ไปไหนเนี่ยกางเกงในรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะเรียกว่ารุ่นแทงกานั่นเอง T A N G A นะคะข้างหน้าและข้างหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันใส่ แบบสบายอ่ะมันเหมือนแบบว่ามันแบบมันไม่มีอะไรปกปิดเรา แต่ว่ามันจะไม่หุ้มก้นเราไงสำหรับสาวๆคนไหนที่ก้นไม่กระชับนะเจนว่ารุ่นนี้อาจจะใส่แล้วไม่ค่อยรู้สึกโอเค เพราะว่ามันจะเข้าวิน แต่สำหรับคนไหนที่ก้นกระชับอยู่แล้ว เจนว่ารุ่นนี้ใส่สบายมากนะทะลุมิติขนาดนี้นะคะ ใส่แล้วสบายขยับตัวคล่องแคล่วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อสไตล์แบบสปอร์ตนิดๆกางเกงในรุ่นนี้นะคะก็คือเรียกว่ารุ่นบิกินี่ค่ะ รุ่นบิกินี่คืออะไร มันคือกางเกงในเหมือนกางเกงในบิกินี่เลยอะซึ่งหน้าตาเหมือนบิกินี่อะคือเราสามารถว่ายน้ำกับอันนี้ได้เลย คือเห็นปะว่าข้างหน้าเขาเนี่ยจะมีร่องเปิดไว้เยอะมาก ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราว่ายน้ำสะดวกนึกออกปะซึ่งตัวนี้เจนชอบมากเลยนะ เจนเลยซื้อมาสองสีเลยนะคะ สีดำและสีเทานะคะ มันทำให้เจนนึกถึง ซี เค อะ Calvin Klein นะคะ มันก็เป็นกางเกงในที่แบบว่าดูสปอร์ต เจนรู้สึกว่ากางเกงในที่เป็นสายคาดแบบเนี้ย สายแบบสายรัดแบบนี้นะ เจนว่ามันดีมากเลย เพราะมันจะทำให้กางเกงในเราไม่ไม่หล่นน่ะ คือหลาย ๆ ครั้งที่เราก้มไปหยิบรองเท้าก้มไปมัดเชือกรองเท้าอะไรเงี้ย แล้วเรายิ่งใส่กางเกงรัดกางเกงยีนอย่างเงี้ย บางทีกางเกงอ่ะมันดึงกางเกงในเราลงไปข้างล่างแล้วเราเห็นร่องตูดน่าเกลียดมากเลยอ่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะโอ้โหเห็นแบบเป็นแบบ ไม่อยากอธิบายเป็นแบบ มีขนงอกมาอะไรเงี้ยน่าเกลียดคลาสสิกของของ Victoria Secret เลยก็คือรุ่น thong นั่นเอง T H O N G นะคะ ข้างหน้าของเขานะคะจะเป็นสามเหลี่ยมเลย แต่ว่าข้างหลังของเขาเนี่ยมันจะเว้าก้นไปเยอะมาก ปิดก้นเราแค่แบบสองส่วนสามเท่านั้น ก็คือจะไม่อุ้มก้นเลย คือต้องเป็นคนที่ก้นกระชับพอสมควรนะถึงจะใส่กางเกงในตัวนี้ ช่วงแรกที่เจนใส่เนี่ยเจนก็พูดเลยว่าเจนแบบอึดอัดนะ ที่แบบว่าเหมือนมันจะแอบชอบเข้าวินอะกางเกงในแบบนี้เข้าวินจริงๆนะ ก็แอบเข้าวินแต่ว่าพอเราก้นเรา firm เนี่ย พอเรา squash ก้นบ่อยๆ วิดพื้นหรืออะไรก็ว่าไปแล้วทำให้ก้นเรากระชับ ใส่กางเกงในตัวนี้เราไม่มีปัญหานะ ไม่เข้าวินไม่อะไรมันแบบมันฟิตตัวพอดี แล้วก็ต้องเลือกใส่ที่มันไซส์พอดีตัวนะคะ ถ้าเกิดคุณแบบว่าเออชอบใส่กางเกงในหลวมๆแบบนี้ไม่รอดนะ มันจะห้อยอ่ะ ต้องเลือกไซส์ที่พอดีกับตัวนิดนึง อย่างเจนอย่างเงี้ยของ Victoria Secret เจนใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะ เล็กสุดเลย ดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ว่าข้างหลังของเขาเนี่ย มันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบว่าริบบิ้นนะคะ แล้วก็ผูกอะไรเงี้ย คือดูดีแล้ว เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบ see-through เพิ่งเห็นนะเนี่ย มันเป็น see-through ตรงร่องตูดอะก็แอบน่ากลัวนะ แต่แบบว่าโอเคไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็นรูตูดของฉัน ก็นี่ก็คือทั้งหมดนะคะสำหรับกางเกงใน Victoria Secret ที่เจนซื้อมานะ เยอะซื้อมาเยอะมาก คือต้องบอกเลยว่ากางเกงใน Victoria Secret อะเวลาเราไปซื้ออะเขาจะไม่ได้ขายเป็นตัว หรือว่าขายเป็นตัว ถ้าขายเป็นตัวก็อาจจะแพงมากนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขายเป็นเซตค่ะ ก็คือถ้าพวกที่เป็นแบบลูกไม้อะไรเงี้ยเขาก็จะขายเป็นแบบว่าสามตัวพันห้าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบว่าพวกแบบธรรมดาอะไรเงี้ยอาจจะขายแบบว่าเอ่อห้าตัวพันสามอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ คือเราต้องซื้อแบบเยอะไง มันก็เลยเหตุผลว่าทำไมเจนซื้อมาเยอะขนาดนี้นะคะ ในรอบเดียวทำไมกางเกงในที่บ้านปวกกินหรือไงถึงต้องแบบไปซื้อทีเดียวเยอะแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์กับการดูเจน haul วิดีโอสำหรับ Victoria Secret กางเกงในนะคะ หวังว่าวันนี้เนี่ยจะได้ความรู้กันไปนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะว่าชอบแบบนี้อยากให้เจนทำอีกค่ะ อยากให้เจนทำบ่อยๆ ก็ได้ค่ะเจนจะไปช้อปปิ้งให้ทุกๆคน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดใครยังไม่เคย subscribe เจนก็อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะคะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนละค่ะ และเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You were my My destiny. You that I need. You that I need.